วันนี้เราจะพาไปดูนักเตะที่เรา pro player ชื่อดังชอบใช้มันจะเป็นกองหน้ากองกลางกองหลังผู้รักษาประตูจะเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ ไอ ดี Game by at o บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี Game FC Online ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดแถมมันมีบริการปั๊ม M โอน M รับดึงนักเตะหายากสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นสนามกันด้วยแล้วกันครับหลายๆคนร้องขอมาพี่ปิงเดี๋ยวนี้คลิปเลือกตัวพี่ปิงไม่ไม่ทำคลิปเลยก็เดี๋ยววันนี้มาทำให้แล้วกันครับก็ขอนิดนึงแล้วกันครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเส้นสนามของเราด้วยแล้วกันนะครับมาอันดับแรกเนี่ยก็คือช่วงนี้เนี่ยก็จะมีการแข่งโปรลีกหรือรายการแข่งต่างๆนานานั่นเองซึ่งเราก็ไปรวบรวมมาแล้วซึ่งร้อยละแปดสิบในนักเตะที่ใช้เนี่ยคือเป็นปี ดี ซี อยู่แล้วใช่ไหมคือเขาจะเลือกใช้นักเตะประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับก็ถือว่าย้ำเฉพาะปี ดี ซี นี้ก่อนละกันนะครับก็จะมีตำแหน่งกองหน้ากองกลางแล้วก็กองหลังนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายแบบว่าคร่าวๆกันนะเพราะว่าร้อยละประมาณ เก้าสิบนี่พี่เคยเล่นนักเตะในที่แบบติ๊กมาเนี่ยเกือบทั้งหมดแล้วนั่นเองนะครับอาจจะเป็นปีอื่นบ้างเลยจะเป็นปีนี้บ้างเดี๋ยวตามไปดูเลยครับเริ่มที่ตำแหน่งกองหน้าที่เรียกว่าเหล่า pro player เลือกใช้เลยคือทางด้านของแกรดมุลเลอร์ครับหรือเจ้าลูกระเบิดนั่นเองซึ่งแกรดมุลเลอร์เนี่ยถามว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงข้อข้อดีข้อแรกคือเป็นเหมือนตัวทำเกมนั่นเองครับซึ่งแบบว่ามีตัวรูปร่างที่ไม่ได้สูงมากมีรูปร่างค่อนข้างหนาซึ่งการบอลบังบอลในแดนหน้าเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆนั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนจะเห็นเลยว่าแกรดมุลเลอร์ร้อยละแปดสิบถ้าเอาไปแข่งเนี่ยอาจจะไม่ได้วิ่งไปทะลุช่องนั่นเองซึ่งจะมีหน้าที่แบบว่าเป็นตัวที่แบบถนัดสองทางแล้วก็บังบอลแบบว่าเชื่อมเกมไปริมเส้นประมาณนี้ถ้าเป็นส่วนใหญ่สำหรับแกรดมุลเลอร์ที่คนเลือกใช้นั่นเองนะครับอันดับต่อมาคือทางด้านของโยฮันครับนั่นเองซึ่งตำแหน่งหน้าตามตำแหน่งกลางรุกถือว่าเล่นได้ดีมากๆเลยสำหรับโยฮันครับก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ปั้นเกมได้ดีแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันคือโยฮันครับเนี่ยข้อเสียคือถ้าเรื่องการเข้าปะทะเนี่ยเขาอาจจะทำได้ไม่ดีมากแต่ว่าถ้าเกิดเขาได้บังบอลพี่รู้สึกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่บังบอลได้ดีมากเพราะรูปร่างร้อยแปดสิบแล้วเวลาบังบอลนี่แบบว่ามือขานี่เขาเก้งก้างแน่นอนครับรับรองว่าเสียบอลยากถ้าใครครองบอลเก่งๆแน่นอนครับอันดับที่สามเปเล่นะครับซึ่งเปเล่เนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้คือมันเป็น meta มาตั้งแต่นานๆแล้วไม่ว่าจะเป็นปีแคปเป็นปีไอคอนอะไรเงี้ยถือว่าเป็นมานานมากแล้วสำหรับเปเล่คือถ้าใครไม่เคยลองเล่นเนี่ยต้องลองเล่นสักครั้งหนึ่งแล้วจะติดใจนั่นเองนะไข่มุกดำแห่งบราซิลนั่นเองซึ่งข้อดีของเปเล่เนี่ยหนึ่งเลยมีความเร็วครับสองเป็นนักเตะที่มีตัวเล็กและมีความคล่องตัวสามวิ่งทะลุช่องได้ดีมากๆบวกกับพลังแฝงที่ได้มาถือว่าครบครันมากๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เรา pro player เลือกใช้ครับสำหรับเปเล่ครับลำดับต่อมาเป็นทางหน้าของจอร์จเบสนั่นเองครับปีกทางหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองซึ่งจอร์จเบสเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นตัดปั่นนั่นเองนะครับจอร์จเบสเนี่ยคือถ้าใครได้สังเกตการเล่นหรือการเล่นจริงๆหรือใครที่ลองเล่นอยู่แล้วเนี่ยจะเห็นเลยครับว่าจอร์จเบสเนี่ยเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ให้ความสำคัญกับเกมแนวรุกมากๆเลยซึ่งเป็นเอาง่ายคือเป็นตัว support เพื่อนในแดนหน้านั่นเองคือจอร์จเบสเนี่ยเวลากองหน้าได้บอลปุ๊บเนี่ยเขาจะเอาตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งที่มันค่อนข้างที่จะได้เปรียบเห็นบ่อยมากๆ เอ ไอ ของจอร์จเบสจะเป็นประมาณนี้ซึ่งถ้าใครเล่นตัดปั่นเนี่ยจอร์จเบสอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นั่นเองนะครับลำดับต่อมาเรียกว่ากลางใช้กันทุกทีมแน่นอนการันตีมากแล้ว patch นี้มาแรงมากๆสำหรับทางด้านของโรธามาเตอุสนั่นไงนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยสามารถเล่นทุกตำแหน่งในแนวรุกเลยนะครับแล้วก็ตำแหน่งแนวรับคือกลางรับกองกลางแล้วก็ตำแหน่งกลางรุกนั่นเองซึ่งทำให้ โลธามาตูเนี่ยดีกว่าทางด้านหลายๆตัวอันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างปีอื่นอย่างทางด้านของคิมมิชนะกันครับซึ่งคิมมิชเนี่ยประมาณ patch สอง patch ที่แล้วเนี่ยคนเลือกเล่นเยอะมากแต่ว่ามาพอมา patch นี้เนี่ยโลธามาตูเนี่ยถือว่ามีบทบาทมากๆเพราะเขาถนัดถึงสองเท้าด้วยนั่นเองรับพลังแฝงที่ได้มาเข้าเอาไปเล่นตำแหน่งกลางรุกมีเข้าปะทะรับรองว่าเบียดสู้กับกลางรับฝั่งนู้นสบายแน่นอนครับตรงไกลแม่นยำยิงไกลได้ดี playmaker สร้างสรรค์เกมรับประเด็นคือมี swerve ด้วยสามารถจ่ายบอลขึ้นหน้าได้ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ใครทำกองกลางหรือใครทำบาเยิร์นเยอรมันหรืออะไรเงี้ยอินเตอร์เนี่ยควรจะมีเขาติดทีมไว้หน่อยก็ดีมากเลยนั่นเองนะครับตัวต่อมากองหลัง meta ตลอดกาลอย่างเปาโลมอลดินี่นั่นเองซึ่งหลายๆคนก็จะจับเขาไปเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอยู่แล้วนั่นเองนะครับมอลดินี่เนี่ยพี่จะแนะนำตรงนี้เลยครับยิ่งเล่นปีสูงมากเท่าไหร่มอลดินี่ เอ ไอ ยิ่งฉลาดมากเท่านั้นครับ เอ ไอ ฉลาดยังไงคือพี่มีโอกาสได้เล่นปีไอคอนมีโอกาสได้เล่นปีนี้สมมติว่าเวลาเราตั้งแท็กติกนักเตะตั้งแผนให้มันตรงเนี่ยมอลดินี่เนี่ยแทบจะไม่ต้องไปบังคับเขาเลยนะครับเราพยายามบังคับอีกตัวหนึ่งเนี่ยแล้วแบบว่าไปยืนอยู่หลังมอลดินี่จะเข้าบอลแทนเราแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เรื่องการจิ้มบอลเรื่องการจับบอลเนี่ยถือว่ามอลดินี่ทำได้ดีมากแล้วก็เป็น one man club ด้วยนั่นเองก็อยู่กับทางด้านของ เอ ซี มิลานตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าแปดห้า ถึงปี สองพันเก้า นั่นเองนะครับถือว่าใช้ได้เลยครับตัวต่อมาก็อาจจะเห็นไม่ได้เยอะมากสำหรับคาริมเบนเซม่านั่นเองแต่ก็ยังถือว่าพอได้เห็นอยู่บ้างสำหรับใครที่แบบว่าเลือกเป็นตัวสำรองนักแข่งอย่างนี้ก็จะมีนี่เลยฮะ playmaker เอาง่ายคือเบนเซม่าถ้าคิดไม่ออกนะครับเบนเซม่าแกรดมุลเลอร์แฮร์รี่เคนจะอารมณ์เดียวกันเลยครับเป็นตัว support เพื่อนปั้นเกมแดนหน้าถ้ามีโอกาสได้จบสองเท้าคือยิงคมมากๆเลยนั่นเองก็ถือว่าตอบโจทย์ครับก็ต่อมาเป็นโทนี่โครสแล้วกันครับในตำแหน่งกองกลางนั่นเองนะครับโทนี่โครสเนี่ยอันนี้ต้องบอกเลยว่าเรื่องความเร็วถ้าใครชอบแบบว่ากองกลางเร็วเนี่ยตัดเขาทิ้งออกไปได้เลยนั่นเองเพราะว่าเป็นตัวเป็นตัวหนึ่งที่ไม่ได้มีความเร็วเยอะมากแต่ว่าข้อดีของเขาคือหนึ่งเลยการเปิดบอลการส่งไกลการอ่านเกมยิ่งค่าอ่านเกมเยอะนี่คือยังไงกองกลางจะเอาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่มันว่างก็คือค่าอ่านเกมยิ่งเยอะเนี่ยกองกลางยิ่งจะฉลาดว่าจะควรจะไปเล่นตำแหน่งไหนควรจะไปตรงไหนควรจะต้องมีเขาเลยครับทาราโทนี่โครสครับกองหลังคู่เปาดินี่ตลอดกาลนั่นคือแซร์จิโอรามอสซึ่งเราก็มีแบบว่ารีวิวให้ดูด้วยนะครับถ้าใครแบบว่าอยากดูเนี่ยมาดูพี่เล่นในไลน์ได้เพราะปีนี้เนี่ยพี่เพิ่งแบบว่าซื้อบวกห้ามาเล่นโอ้โหโคตรเก่งเลยนะครับราคาประมาณ สามสี่ แสนล้านนะพี่จำไม่ผิดนะครับข้อดีของรามอสเนี่ยทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วว่าหนึ่งเลยเป็นนักเตะที่มีความดุดันสูงเข้าปะทะค่อนข้างรุนแรงนะครับก็คือถ้าใครรู้สึกว่าเต็งคุมกองหลังไม่เก่งหรือใครรู้สึกว่าชอบเข้าพรวดพลาดเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าเข้าบอลทีเนี่ยมีโอกาสเสียจุดโทษค่อนข้างมากเลยเห็นไหมค่าดุดันเขาสูงถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเลยนั่นเองนะครับและปีนี้บอกเลยว่าพลังแฝงเยอะที่สุดกว่าทุกปีเยอะกว่าปี บี ดับเบิลยู ซี ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าปะทะการส่งไกลมีการเล่นลูกผาดโผนด้วยนะแหมรามอสในวัยแบบว่าเกือบสี่สิบปีก็ถือว่ายังเฟี้ยวฟ้าวอยู่นะครับตัวต่อมาครับเดลเปียโรครับหลังๆนี่มีบทบาทค่อนข้างเยอะมันอาจจะเป็นกลางรุกที่อาจจะแตกต่างกับเบนเซม่าอาจจะแตกต่างกับพวกแฮร์รี่เคนแบบนี้หนึ่งเลยเดลเปียโรนี่เป็นนักเตะที่มีความคล่องตัวสูงไปกับบอลได้ดีแล้วเรื่องการยิงเรื่องการจบสกอร์เนี่ยเขาเล่นได้หลายตำแหน่งมากๆบางคนเนี่ยจับเดลเปียโรไปเล่นปีกมันก็ถือว่ายังเล่นได้อยู่นะครับถือว่าเดลเปียโรเอาจริงๆนะหนึ่งเลยเนี่ยถามว่าข้อเสียของมันคือเรื่องการเข้าปะทะแค่นั้นเลยครับแต่ว่าถ้าได้มุดถ้าได้เลี้ยงพี่บอกแล้วนี่คือจรวดทางเร็วอีกตัวหนึ่งแห่งยุคเลยครับแล้วถนัดสองเท้าก็หลายๆคนเนี่ย pro player เลือกใช้นักเตะสองเท้าเพราะเวลาจังหวะที่ต้องเด็ดขาดในเท้าซ้ายเนี่ยบางครั้งถ้าถนัดเท้าซ้าย สี่ หรือเท้าซ้ายสามเนี่ยมันอาจจะทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับตัวต่อมาครับในตำแหน่งแบ็คขวาก็จะมีอยู่สองตัวคือทางด้านของฟิลิปลามแล้วก็ทางด้านของซาเนตินั่นเองก็คือสองคนนี้เนี่ยคือจะเห็นแบบว่าประปรายกันบ้างว่าบางคนอาจจะใช้ฟิลิปลามบางคนซาเนติบางคนจะไปใช้คาบาฮาวคาบาฮาวนี่จะเห็นเยอะหน่อยนั่นเองนะครับซึ่งที่พี่เลือกสองตัวนี้พี่รู้สึกว่าหนึ่งเลยเนี่ยทางด้านฟิลิปลามเขาถนัดสองเท้าด้วยและอีกอย่างคือฟิลิปลามรูปร่างไม่ได้สูงมากคือถ้าใครรู้สึกว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบเลี้ยงบอลพี่นะฟิลิปลามเล่นดีมากเป็นคนที่มุดดีไปกับบอลได้ดีมากส่วนใครที่ชอบซาเนติเนี่ยก็เรียกว่าเป็นสายว่าสมดุลสมดุล support แบบว่าเบียดได้ชนได้แต่ข้อดีของฟิลิปลามเนี่ยเรื่องการของการเปิดบอลอยู่แล้วเปิดบอลดีมากๆเลยนั่นเองนะครับผู้รักษาประตูเรียกได้ว่าตัวนี้เป็นตัวเดียวที่ใช้กันแทบจะทุกทีมเลยคือทางด้านของมานูเอลนอยเออร์เพราะว่าถ้าจะให้ไปใช้คาซิยาส patch นี้คาซิยาสมันก็ไม่ได้เก่งอะไรคือคาซิยาสเก่งที่สุดก็คือตอนฟีฟ่าออนไลน์สามนั่นเองนะครับพอฟีฟ่าออนไลน์สี่มาคาซิยาสก็จะ drop ลงแต่ว่านอยเออร์เนี่ยตั้งแต่ออนไลน์สามออนไลน์สี่มา FC online เขายังอยู่กับเกมมาโดยตลอดครับสำหรับมานูเอลนอยเออร์แล้วพลังแฝงนี่เรียกว่ามาครบครันแน่นอนครับแฮร์รี่เคนคาริมเบนเซม่าแล้วก็ฐานะของแกรนด์บูลเลอร์เนี่ยอารมณ์มันจะคล้ายๆกันอยู่แล้วแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีคนตีติดบวกแปดไปแล้วด้วยนั่นเองนะครับนะต่อมาตำแหน่งกองกลางครับพาทริกวีเอร่าครับซึ่งวีเอร่าเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะบอกว่าพี่มันชอบดันสูงน่ะแต่ถ้าพี่บอกตามตรงคือวีเอร่าหนึ่งเลยเนี่ยถ้าเราปรับแทคติกได้ถูกต้องปรับแทคติกนักเตะให้มันถูกต้องพี่บอกเลยวีเอร่าเป็นคนที่แบบว่ายืนตำแหน่งดีมากแล้วถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองเล่นกองหลังไม่เก่งพี่แนะนำว่าควรจะมีตำแหน่งกลางรับที่สูงอย่างวีเอร่าอย่างแฟรงค์ไลกาแบบนี้เพื่อมาสกรีนก่อนถึงกองหลังมันจะดีมากๆเลยก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่นักแข่งเลือกใช้กันเลยนะครับสองตำแหน่งสุดท้ายคือแบ็กซ้ายและแบ็กขวาครับอันนี้คือแล้วแต่ความชอบเลยครับร้อยละแปดสิบเนี่ยจะเลือกใช้เป็นทางด้านของโรเบโตคาร์ลอสหนึ่งเลยโรเบโตคาร์ลอสมีอะไรความเร็วค่อนข้างสูงอันดับที่สองพลังการยิงค่อนข้างรุนแรงสำหรับใครที่ชอบเล่นแบ็กที่แบบว่า overlap ขึ้นไปแล้วทำประตูเนี่ยโรเบโตคาร์ลอสตอบโจทย์มากๆเลยนั่นเองนะครับแต่ถ้าใครรู้สึกว่าผมอยากเล่นรับแบบธรรมชาติเลยเนี่ยแนะนำอาราบาตาอาราบามันก็มีทั้งมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียด้วยหนึ่งเลยอาราบาเนี่ยเวลาเราเล่นจริงๆเนี่ยมันจะมีบางแมตช์ที่อู้อาราบาเล่นดีบางแมตช์อาราบามันก็อาจจะแบบว่ามีเออเออมีหลุดตำแหน่งกันมากอันนี้ก็ถือว่าเราต้องจับจุดมันให้ถูกแล้วก็คือแล้วแต่สถานการณ์ว่าเราอยากใช้แบ็คสายบุกหรือว่าเป็นแบ็คที่แบบว่าเล่นเกมรับดีแต่คืออาราบามันก็เล่นดีแต่ว่าอาจจะมีบางมุมที่มันดันสูงแล้วอาจจะลงมาไม่ทันก็ได้นั่นเองนะครับก็นี่แหละครับเป็นนักเตะที่เหล่า pro player เลือกใช้ในลงโปรลีกนั่นเองนะครับก็เพื่อนๆเห็นว่ามันควรจะมีตัวไหนที่ต้องติดเนี่ยลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แล้วอยากให้พี่ทำคลิปสอนอะไรหรืออยากให้ทำคลิปแนะนำอะไรเนี่ยแสดงความเห็นใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยละกันครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยมีไลฟ์ทุกวันใครสะดวกเวลาไหนดูเวลานั้นไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยละกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ